ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่บนทางด่วนนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ผมจะไปทางดาวคะนองนะครับ จะไปลงพระรามสองนะ นี่ไปตามป้ายดาวคะนองนะครับ บรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับวันนี้ ท้องฟ้ายังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับยังมีหมอกมีควันอยู่ มันจะเป็นหมอกนะเช้าๆแบบนี้ นี่ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้า Airport Link นะครับข้างบนเนี่ยตะกี้เนี่ย ในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ หลายๆคนก็คงจะ เดินทางกันตั้งแต่วันเสาร์กันแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ย วันศุกร์วันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็น่าจะมีคนเดินทางออกต่างจังหวัดเยอะเหมือนกัน ส่วนผมนะครับก็จะไปประมาณวันที่สิบสี่นะครับออกเดินทางจากกรุงเทพ ก็วนๆอยู่แถวสุขุมวิทนะครับนี่ถนนเพลินจิตสุขุมวิท นานานะครับแถวนี้ ประตูน้ำราชประสงค์ ส่วนมากแล้วนะครับก็ คนต่างจังหวัดนะครับจากทุกๆภาคนะครับก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับ เหมือนผมนะครับผมก็มาจากอีสานนะครับ ผมก็จะกลับขอนแก่นก็ประมาณวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่เช้า ไปกลางวันนะครับ จะได้เก็บบรรยากาศ ตามทางไปด้วยนะครับแล้วก็จะได้นำมาฝากกัน กรุงเทพก็คงจะ โล่งกันเลยนะครับสำหรับถนน ใครที่ไม่ได้ไปต่างจังหวัดก็ขับรถสบายกันเลย ในกรุงเทพนะครับ สำหรับพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ขอไว้นะครับแถวแถวฝั่งตะวันออกนะครับกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นรามคำแหงนะครับก็ขอเข้ามาทีๆเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหลังสงกรานต์นะครับจะ จัดให้นะครับ ช่วงนี้ผม ผมงานเยอะนะครับงานมันเร่งก็ไม่ได้ไปไหน วันนี้ก็ยังทำงานอยู่นะ ตื่นเช้าๆหน่อยก็ออกมารีวิวก่อนนะครับ บนทางด่วนแล้วก็จะไปพระรามสอง พรุ่งนี้ต้องไปส่งของให้ลูกค้านะครับ ที่เห็นอยู่ด้านขวานี่จะเป็นสะพานข้ามแยกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวคลองเตยนะ หน้าแยกนรนองนะครับเป็นสะพาน ข้ามแยกเชื่อมไปถึงนู่นเลยสวนสิริกิติ์นะครับ ถนนรัชดาภิเษกไปอโศก หรือว่าสูงกว่าทางด่วนกันเลยนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นถนนพระรามสามนะ ถนนรัชดานะครับรัชดาภิเษก พระรามสามผ่านมาแล้วนะ ทางฝั่งขวาทางนู้นก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลพระรามสาม ด้านซ้ายก็จะเป็นโลตัส เป็นทางออกนะครับ รัชดาพระรามสาม สาธุประดิษฐ์นะด้านซ้าย นี่ครับด้านขวานี่ตรงข้ามกันเลยเนี่ยเซ็นทรัลพระรามสาม ภาพอาจจะไม่แจ้งเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ่อเพราะว่ามันวันนี้มัน เอ่อยังไม่ถึงแปดโมงเลยนะครับเจ็ดโมงกว่าเอ่อหมอกก็เยอะนะครับ เอ่อฟิล์มก็หนานะครับรถมันก็เลยภาพเลยไม่ได้ภาพชัดเลย ก็จะออก เอ่อมืดๆนิดนึงนะครับ เอ่อก็ย้อนกลับมานะครับมาถึงการก่อสร้างนะครับสะพานคู่ขนาน สะพานพระรามเก้านะครับตรงนี้ น่าจะหยุดกันแล้วนะครับการก่อสร้าง นี่นะครับด้านซ้าย ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อมกันยังไงนะครับยังดูไม่ออกเลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ น่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หรือว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นแหละนะครับ นี่เสาตรงนี้เขาจะทำเป็น ขึงนะครับเป็น สะพานขึงนะ ครับก็มาถึง ทางออกนะครับทางออกทางด่วนดาวคะนองนะครับ ดาวคะนองออกซ้ายนะครับ สมุทรสาครก็ตรงไป ผมก็จะไปทางพระรามสองนะครับ สมุทรสาคร นี่นะครับบรรยากาศของ เอ่อช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนเขาทำงานกันอยู่นะ น่าจะ บางบางที่ก็ก็ต้องทำงานไปถึงวันอังคารนะครับ วันที่สิบสอง เขาจะหยุดก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ แล้วก็ต่อไปถึงเสาร์อาทิตย์กันเลย นี่คือถนนพระรามสองฝั่งขาออกนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบนะครับสิบเมษายนเริ่มจะเห็นแสงแดดกันแล้วนะครับ แถวบางมดนะครับ โอ้รถก็เยอะนะไม่รู้ว่ารถออกต่างจังหวัดหรือเปล่านะครับ นี่ครับโรงพยาบาลบางมด ก็นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศล่าสุดถนนพระรามสองนะครับ ถ่ายมาจากทางด่วนนู่นเลยนะครับ สะพานพระรามเก้ายาวมานะครับมาลงพระรามสอง เป็นเส้นทางออกสู่ภาคใต้นะครับ ในช่วงสงกรานต์ ปีนี้นะครับ เขาไม่ได้ล็อกดาวน์นะครับไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรปล่อยให้ ไปเที่ยวกันนะครับไป เยี่ยมบ้านเกิดนะครับกันได้เต็มที่กันเลยนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับโรคโควิดนะครับยังไม่หายนะ ต่างจังหวัดนี่คนติดเยอะเลยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีพระรามสอง ฝั่งขวาเป็นเซ็นทรัลนะ นี่ก็อยู่แถวหน้าโรงพยาบาลนครธนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะถ่ายจากบางขุนเทียนไปมหาชัยเมืองใหม่นะครับดูบรรยากาศไปด้วยกัน คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ